ราคาผักวันนี้วันที่ 5 มกราคม 2568 อัปเดตจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 6 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 2 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 1 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม คะน้าต้นกิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 2 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 4 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 9 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 1 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 5 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 36 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 6 บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 8 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 55 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 5 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีไทยกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 6 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 20 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 20 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบชะพลูกิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 4 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 64 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกหอมกิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าแก่กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงแก่กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 200 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 20 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 15 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำแดงกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหยวกกิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 4 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 8 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม บวบหอมกิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 6 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 8 บาท ชะอมกำละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกแคกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 9 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 3 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 7 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระขี้นกกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระจีนกิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 8 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 12 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 26 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 2 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 4 บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 4 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 6 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 13 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 8 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 15 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 3 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 3 บาท แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 22 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 4 บาท ฟักทองเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 17 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเบอร์กลางกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 1 บาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 6 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกสลิดกิโลกรัมละ 350 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ 150 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 150 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 7 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม สายบัวลอกกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 160 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 85 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แครอทไทยกิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 85 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 90 สตางค์เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์กลางลูกละ 1 บาท 90 สตางค์เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 2 บาท 80 สตางค์เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 180 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 140 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 150 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 76 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 130 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 55 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 40 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 60 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม จบการรายงานสรุปราคาผักวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ